โอเคครับวันนี้เราอยู่กับเกมนะเป็นเกม Freddy ภาคหนึ่งนะฮะวู้ฮู้ซึ่งคลิปนี้ผมจะทำการแบบกดเข้าเล่นนะฮะกดเข้าเล่นตรงนี้เลย ซึ่งถามว่าจะมาเล่นเกม Freddy นะทำไม ก็มาเล่นช่วงคนเดียวก็เป็นคืนที่หนึ่งนะฮะก็ขอจบคลิปเดียวเออนี่นะในคืนแรกก็จะต่อคืนที่สองภายใน อี พี ที่สอง อืมมาครับ อี พี ที่สองก็เดี๋ยวผมถ่ายมาให้นะฮะ มาครับ อี พี ที่สองอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายมาให้นะฮะถ่ายคลิปมาคลิปหน้านะตอนนี้ขอเป็นคลิปเออคลิป Freddy ก่อนนะฮะโอเคไม่ต้องพูดมากนะโอเคใครที่มาชมคลิปนี้หรือว่าได้มีความแจ้งเตือนที่มีการทำคลิปของผมคลิปใหม่มาก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะฮะหรือคนที่กดติดตามก็กดไลค์ให้ด้วยนะฮะโอเคแล้วก็กดติดตามกดไลค์ด้วยคนที่มาชมแล้วก็ไม่ได้กดติดตามนะฮะก็ต้องกดติดตามตอนนี้เลยนะฮะโอเคครับเราไปกันเลยฮะคืนแรกคืนแรกเขาบอกว่าน่ากลัวนิดนึงใช่ไหมอันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์นะไม่ใช่เล่นในคอมนะเนี่ยผมผมมีปุ่มเนี่ยไม่ฟังเสียงก็จะร้อนๆหน่อยปิดไมค์ก่อนคืนนี้คงไม่มีอะไรมากนะโอ้นี้ก็ยังอยู่ดีเดี๋ยวผมดูต้นทางก่อนนี่ใช่ไหมอันนี้เป็นทางของเป็ดใช่ไหมโอเคเดินตรงมาแล้วก็เดินเลี้ยวตรงมาโอเคไม่มีอะไรมากหรอกตอนนี้ตีหนึ่งโคตรไวผมผมว่ามันจะมาประมาณตีสี่นะคะคลิปนี้จะจบไวหน่อยก็จะมีแถมคลิปต่อๆไปนะฮะคลิปแต่ละคลิปเนาะคือผมเล่นอยู่แต่ว่าผมลงออกเกมไงมันเด้งออกแต่คลิปนี้จะไม่เด้งออกเพราะไอ้ตัวนี้มันไปเออรู้ด้วยรู้ด้วยมาแบตเตอรี่ยังเหลือร้อยเหลือร้อยอันนี้เปิดไฟปิดแล้วก็เปิดด้วยโอเคยังไม่มีตัวอะไรไปเนาะอันนี้ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อนไปยังเดี๋ยวผมต้องไปดูกฎแห่งการอยู่ในร้านนี้นะฮะโอเคต้องดูด้วยพวกนี้แบตอะไรหรือยังเหลือร้อยอยู่นะฮะอ๋อก็รู้สึกจะร้อนๆหน่อยนะฮะกับ Freddy ในครั้งนี้ ก็จะว่ามี Freddy ล่ะ กลัวมันจะสแกนนะเนี่ย ดีอยู่นะฮะที่มันมีจุดนี้ให้บอก อันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์นะ ผมไม่ได้เล่นในคอม ผ่านเวลาไปสักพักแล้วจะต้องมาแล้วละนั่น อืม มาแล้วมันมาแล้วทุกคน ผมว่าแล้ว ยังอยู่ที่เดิม ไม่อยากเห็นหน้าในกล้องนะสิ อันนี้ผมเล่นคืนแรกนะคะเพราะผมร้อนๆหน่อย อืมไอ้นั้นมันยังอยู่ ผมนึกว่าจะมาแค่ตัวนั้น เป็นเวลาตีสี่แล้วล่ะ ตีสี่แล้ว โอ้โห ตัวนี้ออกไปก่อนเลยว่ะ โอ้โห ตกใจหมด คืนนี้จะเป็นนาทีที่จบไวที่สุดละ โอ้โห โอ้โห มันมาหน้าตาแล้วไง มันมาแล้ว มันมาแล้ว มาของผมละ มัน มันยังพันได้มานะ มันมาหาผมยัง ผมดูมันอยู่ เกมมันยังอยู่ ไอ้นั่นมันยังอยู่นั่นอยู่เลย ภาคสองผมมีนะ โอ้โห มันเดินมาตรงนี้ ตอนนี้เหลือแค่ Freddy ตัวเดียวใช่ไหม มันเริ่มจู่โจมแล้วว่ะไอ้ตัวนี้ โอ้โห มันมาตรงนี้ละ อ้าว อะไรวะ Oh my god เอาคืนที่สองมาเลยเหรอ เฮ้ยผมยังไม่ทันได้อยากเล่นเลย ต่อคืนที่สองนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวผมก็จบคลิปแต่เพียงแค่นี้ก่อนสิ จะว่าคลิปมันจบไวไง เออแต่ขอจบ แต่ว่าขอจบเลยไหมครับ โอเค งั้นผมขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้เลยนะครับ เอาเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็จะสั้นๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะฮะถ้าคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างสนุกกันไหมครับ ก็ สนุกก็กดไลค์กดติดตามนะฮะ และคนที่กดติดตามก็กดไลค์ด้วยนะฮะ โอเค ส่วนใครที่เพิ่งมาชมคลิปนี้คลิปแรกของเออส่วนใครที่เพิ่งมาชมคลิปนี้คลิป Freddy ของผมอ่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครแล้วก็กดติดตามด้วยนะฮะ คนที่ยังไม่กดติดตามนะ กดติดตามตอนนี้เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาแต่เพียงแค่นี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายวู้ฮู้ เดี๋ยว ขอรอเจ้า เป็ดน้อยมันมาจับสแกนก่อนนะฮะ คลิปนี้ยังไม่จบนะฮะ คำว่าทำไมยังไม่จบก็ยังไม่รู้นะ โอเค น่าจะ ต่อ อี พี สองนะ คลิปนี้ โอ้ โอเค เดี๋ยวผมไปต่อ อี พี สองนะครับ กับการเล่นในคืนนี้ โอเค บ๊ายบาย